คุณวราวิทย์ครับบรรยากาศล่าสุดของการชุมนุมที่พุทธมณฑลณขณะนี้นะครับคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนกำลังเดินทางกลับบ้านครับ สาเหตุที่เดินทางกลับนั่นก็เป็นเพราะว่าพระเมธีธรรมจารย์นะครับได้เดินทางไปยื่นข้อเสนอกับรัฐบาล โดยขณะนี้นะครับรัฐบาลก็ยอมรับข้อเสนอทั้งหมดห้าข้อครับ ขบวนรถของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นิมนต์พระเมธีธรรมจารย์ผู้ประสานงานภาคีเครือข่ายองค์กรชาวพุทธไปยื่นข้อเสนอกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลครับ โดยก่อนหน้านี้พระเมธีธรรมจารย์จะออกไปได้อ่านแถลงการสังฆามติให้กับพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนฟังทั้งหมดห้าข้อโดยห้ามหน่วยงานภาครัฐเข้ามาก้าวก่ายกับเรื่องของคณะสงฆ์ ขอให้รัฐบาลยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบต่อกันมา คือหากจะดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการปกครองคณะสงฆ์ต้องรับความเห็นชอบจากมติมหาเถรสมาคมก่อนครับ ขอให้นายกรัฐมนตรียึดถือมติมหาเถรสมาคมเสนอนามสมเด็จพระราชมังคลาจารย์เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ครับ ขอให้รัฐบาลมีนโยบายให้ส่วนราชการปฏิบัติต่อคณะสงฆ์ด้วยความเคารพและขอให้บรรจุพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ พระเมธีธรรมจารย์ยืนยันนะครับว่าหากรัฐบาลทำตามข้อเสนอทั้งห้าข้อจะยุติการชุมนุมทันทีแต่หากไม่ยอมรับจะปักหลักชุมนุมต่อเนื่องครับ
ห้าข้อนี้ จะยอมรับได้หรือไม่ ถ้ายอมรับได้ก็ไม่มีปัญหา พวกอาตมาก็ไม่ดื้อดึง ไม่อยู่ไปถึงมาฆบูชาแน่ แต่ว่าถ้ายังข้อตกลงกันไม่ได้ ก็จำเป็นจะต้องอยู่ยืดเยื้อกันต่อไป
ด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดกล่าวภายหลังการหารือกับกลุ่มผู้ชุมนุมว่าที่ประชุมมีมติ ให้กลุ่มภาคีเครือข่ายองค์กรชาวพุทธยุติการเคลื่อนไหวทันทีและห้ามมีการเคลื่อนไหวณสถานที่แห่งนี้ในวันพรุ่งนี้อีก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ก็เนี่ยครับหรือไม่กี่ห้าหรือประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี้ก็คงจะ เริ่มขยับขยายกันแล้วครับ
ขณะที่บริเวณด้านหน้าพุทธมณฑลทหารได้นำรถที่จอดกีดขวางออกและเปิดให้พุทธศาสนิกชนสามารถนำรถเข้ามาด้านในได้ครับ ส่วนบริเวณหน้าวัดพระธรรมกายอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดยังคงเปิดและปิดประตูให้รถยนต์เข้าออก ขณะที่บริเวณริมถนนเส้นทางบางขันหนองเสือมีทหารตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอคลองหลวงประมาณ ยี่สิบ นายได้ตั้งจุดตรวจดูแลความเรียบร้อยบริเวณหน้าประตูที่เจ็ดซึ่งเป็นประตูหลักในการเข้าออกของวัด คุณวราวิทย์ครับแม้ขณะนี้นะครับผู้ชุมนุมจะเดินทางกลับบ้านแล้วแต่ทางคณะผู้ชุมนุมเองก็ได้มีการกล่าวนะครับก่อนจะกลับนั่นก็คือหากรัฐบาลนะครับไม่ทำตามข้อเสนอทั้งหมดห้าข้อและรักษาสัญญาที่ให้ไว้อาจจะมีการกลับมาชุมนุมอีกครับ